มา โอ้โห นั่งฟาร์มกันตั้งนาน ติดเกมนี้มากช่วงนี้ โอ้โห แล้วช่วงนี้มีกาชา Frigg เขาเรียกว่าทีมน้ำแข็งมาก็ต้องจัดซะหน่อยละ เออ พอดีเปิดจากในไลฟ์ไปก่อนนะฮะ แล้วนี้ก็มาเปิดเพิ่ม โอ้โห แม่งอย่างเกลือเลย ข้าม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  โอ้โห ได้เจ้าธนู เออ ต่อ เออ มา ชึบ มาม่วงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทองทอง โอกาสมึงต้องมาแล้วป่ะ โอ้โห โครมึงมาทำไมก่อน โอ้โห ที่เหลือไม่น่ามีแล้วมั้ง ไม่น่าฟลุกเจอ เอส เอส อาร์ สองตัว ในกาชาเดียวมั้ง นี่ไม่ใช่โดคัง โอ้โห เอส อาร์ สองตัวก็โอเค เอามาอัพดาวได้อยู่ครับ ไป เปิดอีกรอบ ไปเลย เฮ้ย มันจะต้อง มันจะต้อง โอ้โห ผมต้องเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ โลแล้วไปแลกจริงๆเหรอวะ ส่วนตัวอยากได้ก่อน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ ได้เปิดหนึ่งดาวหลายๆใบ โอ้โห แม่ง แต่เขาบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าสมมติจะ จะเปิดตัวหนึ่งดาวแล้วเราไม่หาต่อนะ ต่อเลย ต่อเลย เอาไปไปไปอ่ะ จะไหวไหมเนี่ย เออ เห็นแล้วท้อใจ โอ้โห มึงจะม่วงไปไหนวะเนี่ย โอ้ย ข้ามครับ โอ้ย อ่ะ ฟาร์มต่อมาได้เปิดต่อครับ เออ อืม เอาไป ชึบ โอ้โห สีม่วงอีกแล้ว เกลือเค็มปีเลย เอามาต่อครับ อือหือ มา เอออืม รอบนี้เปิดถึงรอบแปดสิบแล้วนะ โอ้ นี่คือรอบที่แปดสิบแล้ว ไม่ต้องได้แล้วปะวะ เห็นบอกมีโอกาสได้ แต่ไม่รู้จะหลุดเลทป่ะนะ ไม่รู้จะหลุดเลทเปล่า โอ้ โอ้โห ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่จอมทุบ ไม่ใช่น้อง ไม่ใช่น้อง อืม แม่งเลยแต่ละอย่าง โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เมื่อกี้มันออกทองไม่ใช่เหรอวะ แล้วไหนอะของทองกูล่ะ ของทองกูไปไหน เฮ้ย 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 โอ้ ได้แล้วผมนะฟริก ได้ก่อนร้อยยี่สิบ